คอนโดหรูนิโคลอยู่กันสองแม่ลูกหลังถูกทิ้ง ล่าสุดนี้นะคะจะพาทุกท่านมาติดตามค่ะ ความดังโดนใจเสี่ย ขอแต่งงานจริงหรือไม่ ต้องบอกว่านิโคลบอกว่าก็มีนะคะ เพราะตอนนั้นไม่มีผู้ชายมาจีบกี้เลย เพราะคิดว่าเราเป็นทอม เราผมสั้น เราจะมีจดหมายมาเป็นกระสอบนะ แล้วก็จะมีอันนึงหนาๆหน่อย เป็นเสี่ยนี่แหละ เขียนจดหมายยาวมาก ขอแต่งงานพร้อมจะให้บ้าน ที่ดิน เขาจะอยู่จังหวัดหนึ่ง พอเวลากี้ไป เขาเองเนี่ยก็จะรู้ เขาคือคนที่ขอเราแต่งงานซื้อผลไม้ให้แม่ หลายๆคนมักจะถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เอง อยากเปลี่ยนอะไรไหม เราไม่เคยมีความคิดนั้นแม้แต่นิด เพราะว่าเราได้สิ่งที่ดีที่สุดมาคือลูก ในวันนี้ที่ตัดสินใจจะเดินออกมา ตัดสินใจเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คิดหนักไหม เธอก็บอกคิดหนักค่ะ แต่เราพยายามเท่าที่ทำได้ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูก เพราะตอนนั้นเรามีสติ นึกถึงลูกเป็นหลัก ความสำคัญของลูกที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกทั้งกี้และพ่อของเขา ออกไปก่อนเลย ยิ่งตอนนี้เนี่ย ยิ่งรู้ว่าเราตัดสินใจถูก เพราะเราไม่ได้เป็นคู่ชีวิตของพี่แมวจริงๆ พี่แนวแล้วก็พี่แมวเขาคือเนื้อคู่กัน ซึ่งเรากับพี่แมวตอนนี้เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกัน ยังเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันด้วย แต่ก็มีความรักครั้งหนึ่งที่ทำให้อกหักสุดคือ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น คือตอนนั้นเนี่ยจะไปนั่งก็ไม่ได้นะ จะนอนก็ไม่ได้เลย จะยืนก็ยังไม่รู้จะหันไปทางไหน จริงๆ บ้านมาแบบหมุนมันเคว้งคว้างมากๆ แล้วมีวันนั้น ตอนนั้นช่วงคอนเสิร์ตค่ะ เป็นของเซเว่นด้วย เผอิญพี่ใหม่เจริญปุระก็พักอยู่คอนโดชั้นเดียวกัน กี้ก็แบบว่าใครตอนนั้นเราร้องไห้อยู่ พอได้ยินเสียงเคาะประตูทุกครั้งคิดว่าเขา เพราะเรามีความหวังถ้าเป็นเขาคงจะดีใจที่สุด ถึงแม้จะรู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์ แต่เพราะว่าความรักเลยทำให้เรามีความหวัง ในการเคาะประตูทุกครั้ง คิดว่าเขาจะกลับมา เมื่อเราเห็นทุกอย่างชัดเจน ก็ทำไมต้องรอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เธอเปิดเผยค่ะ เพราะวันนี้ทางทีมงานเก็บภาพคอนโดที่เธออยู่เองปัจจุบันมาฝากกันด้วย เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ